สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเช่นเคยเลยนะครับ เข้าสู่รายการ Entertainment Day นะครับ อัปเดตข่าวบันเทิงกันนะครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นี่มันเสาร์สุดท้ายของเดือนมกราคมแล้ว เริ่มต้นชั่วโมงครับ มาอัปเดตกันดีกว่านะครับ ว่ามีไฮไลท์อะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ไปติดตามกันเลยครับ
ใส HD วันนี้เดียนที่บอก
แซ่บเบนซ์ชายเบนซ์หญิง True AF12 โซยมะขาม
ที่ว่างจากการถ่ายซีรีส์เป็นปีนต้นมะขามเก็บ
เรื่องราวความแซ่บนะฮะคราวนี้ไปบุกกอง AF12 The Series กันเลยดีกว่านะครับพูดถึงความแซ่บนะฮะของเบนซ์ชายกับเบนซ์หญิงนะฮะเวลาพักกองส่วนใหญ่เธอทำซีรีส์
ค่ะ
จะทำอะไรกัน
ก็จะนอนเล่นกันคุยกันกินแล้วก็เมาส์กันบางทีเนี่ยในซีรีส์เนี่ยเขาไปถ่ายที่ต่างจังหวัด
ครับ
นี่ว่าอาจจะมีต้นมะขามให้เขาปีนเก็บกันหรือเปล่า
นั่นสินะ
ก็เลยมีการกินมะขามกันเกิดขึ้น
ทำไมเวลาว่างเขาไปเก็บมะขามปีนกันอะไรยังไงอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวไปติดตามความแซ่บของเขากันเลยครับ
ค่ะ
ฮัชชาฮัชชาแซ่บครีมใส HD วันนี้ เดียนที่บอกครีมนั้นหนาท้าแดดท้าลมทะเลท้าบุกกอง AF12 The Series เกาะคนกล้าเกมล่าฝัน เอาเรื่องราวเปรี้ยวจี๊ดชวนเข็ดฟัน ของสองนักล่าฝันเบนซ์ชาย and เบนซ์หญิง ที่ว่างจากการถ่ายซีรีส์เป็นปีนต้นมะขามเก็บลงมากินกัน
สอน
วิธีการเลือกมะขามที่ถูกก็คือต้องเลือกบางๆอย่างนี้มันจะอ่อนมันแบนๆอย่างเงี้ยมันจะอ่อนค่ะ
วิธีการปอก
ถ้าอย่างเงี้ยมันจะมีเม็ดแล้วแล้วมันจะกินทั้งอันไม่ได้
แต่อันนี้ปอกง่าย
เราจะลองกินกันดู
มันจะดึงสารเนื้อ
คือหนูเป็นคนชอบกินของเปรี้ยวพี่ไม่ต้องแบบว่า คาดหวังหน้าบ้าๆแบบหนูโอเคปะโอเคปะเฮ้ยต้องให้พี่แพทกินด้วย
แกะให้พี่แคทกิน
เอาแบนๆไม่เอาเดี๋ยว
วันนั้นก็ได้กินด้วยกันหมด
แค่อันเดียวนะกินเข้าไปเลย โอ้ยเกลือพริกเกลือ เขากลัวจริงเขากลัวจริงอร่อยอ่ะ นี่ไม่ใคร โอเวอร์อ่ะ
กรุงเทพหากินยากมากอ่ะ
เออกรุงเทพหากินยาก
แวะปั๊มตลอดทางก่อนกลับบ้าน
ไอศครีม หัวใจฉันเป็นอย่างไอศครีม รสนมหวานเย็นอย่างไอศครีม ละลายเมื่อเราใกล้กัน
นี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้น เพราะช่วง Inside News Tonight คืนนี้ ยังมีสกู๊ปน้องเบสของเดียน จะพาบุกตะลุยกองซีรีส์ AF12 The Series เกาะคนกล้าเกมล่าฝัน ให้ดูด้วยค่ะ รับรอง and การันตีความสนุกแน่นอนค่ะคุณ
เพราะ feel มันว่าอย่าคาดหวังว่าจะเห็นสีหน้าอย่างนี้
ใช่คือเคี้ยวได้แบบทำหน้านิ่งเหมือนไม่เปรี้ยวเลยทีเดียวนะคะ
ไม่ไม่ เออนะฮะ
น้องเบนก็น่ารักมากๆน่ารักทั้งคู่เลย
ครับผมนี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับติดตามมาด้วยละกันแบบเต็มๆนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจเขาจะพาไปตลอนทัวร์เลย
ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ว่าในกองจะมีอะไรมาฝากกันบ้างนะคะ
นะครับ